รัฐบาลสหรัฐเปิดเผยนะคะว่าพร้อมส่งอาวุธมูลค่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐไปช่วยเหลืออิสราเอลค่ะแม้ว่าก่อนหน้านี้จะพยายามกดดันอิสราเอลไม่ให้บุกภาคพื้นดินที่เมืองราฟาด้วยการระงับการจัดส่งอาวุธเป็นการชั่วคราวทำให้ท่าทีของสหรัฐครั้งล่าสุดนี้ถูกประชาคมโลกตั้งคำถามนะคะว่าสุดท้ายแล้วยังคงสนับสนุนการทำสงครามของอิสราเอลในฉนวนกาซาอยู่หรือไม่ขณะที่กองทัพอิสราเอลเดินหน้าในการปูพรมโจมตีทั้งทางบกและทางอากาศต่อพื้นที่ทางตอนเหนือตอนกลางและตอนใต้ของฉนวนกาซาทำให้ประชาชนในเมืองราฟาพื้นที่ใต้สุดของฉนวนกาซาอพยพออกจากพื้นที่ไม่ต่ำกว่า สี่แสนห้าหมื่น คนขณะที่กองกำลังป้องกันตนเองอิสราเอลหรือ ไอ ดี เอฟ ค่ะได้เปิดเผยภาพปฏิบัติการทางการทหารในพื้นที่ทางตะวันออกของเมืองราฟา ซึ่งอยู่ทางตอนใต้สุดของฉนวนกาซาระหว่างที่กองกำลังอิสราเอลและนักรบกลุ่มติดอาวุธฮามาสกำลังต่อสู้กันอย่างดุเดือดโดยมีทหารอิสราเอลประจำการอยู่ตามอาคารต่างๆก่อนจะโผล่มาบริเวณหน้าต่างแล้วก็ยิงโจมตีเข้าใส่กลุ่มฮามาสซึ่งอยู่บนรถยนต์โดยทางกองทัพอิสราเอลเปิดเผยภาพดังกล่าวพร้อมกับอธิบายเหตุการณ์ว่าทหารอิสราเอลได้นำกำลังเข้ารื้อถอนโครงสร้างพื้นฐานและศูนย์ฝึกซ้อมของนักรบฮามาส การสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มติดอาวุธฮามาสรวมไปถึงกลุ่มอิสลามิกจีฮัดปะทุรุนแรงขึ้นในช่วงข้ามคืนที่ผ่านมาและก็รุนแรงที่สุดในรอบหลายเดือนทั่วทั้งฉนวนกาซา โดยมีรายงานนะคะว่ากองกำลังของอิสราเอลได้หวนกลับไปโจมตีพื้นที่กาซาเหนือครั้งใหม่โดยอ้างว่าเพื่อเป็นการสกัดกลุ่มฮามาสและกลุ่มติดอาวุธปาเลสไตน์ที่กลับมารวมตัวกันใหม่ในกาซาเหนือเพื่อสกัดไม่ให้กลุ่มต่างๆนี้เสริมสร้างขีดความสามารถทางการทหารในพื้นที่กาซาเหนือขึ้นมาได้อีกโดยก่อนหน้านี้อิสราเอลได้มีคำสั่งให้พลเมืองซึ่งอยู่ในพื้นที่ต่างๆของเมืองราฟาทางตอนใต้อพยพออกจากพื้นที่เพื่อความปลอดภัย นอกจากนี้กลุ่มฮามาสค่ะก็ยังได้เปิดเผยภาพเกี่ยวกับการโจมตีทหารและรถถังของอิสราเอลในค่ายผู้ลี้ภัยจาบาเลียในกาซาเหนือและที่นอกเมืองราฟาในกาซาใต้โดยนักรบฮามาสนั้นกำลังซุ่มยิงเข้าใส่รถถังอิสราเอลหลายคันภายในค่ายจาบาเลียขณะที่ทางรอยเตอร์สค่ะสามารถยืนยันสถานที่ได้อย่างถูกต้องแต่ไม่สามารถยืนยันวันเวลาของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ได้ ขณะที่หน่วยรบของกลุ่มอิสลามิกจีฮัดออกมาระบุว่า กำลังรบของกองกำลังอิสราเอลในค่ายผู้ลี้ภัยจาบาเลียนั้นกำลังมีการเดินหน้าปะทะกันอย่างต่อเนื่องกับกลุ่มติดอาวุธขณะที่กองทัพอิสราเอลได้ระบุว่าสามารถสังหารนักรบฮามาสได้หลายสิบคนในจาบาเลียและทำลายเครือข่ายระเบิดของฮามาส ส่วนในพื้นที่กาซาซิตี้กองทัพอิสราเอลก็สามารถทำลายอุโมงค์ใต้ดินและเครื่องยิงจรวดของฮามาสได้ ส่วนทางชาวปาเลสไตน์ค่ะที่อพยพหนีออกมาจากค่ายจาบาเลียที่ถูกโจมตีอย่างหนักมาหลายวันก็เล่าว่ามีการยิงปืนตอบโต้กันอย่างรุนแรงภายในค่ายผู้ลี้ภัยจาบาเลีย ส่วนถ้าไปดูในพื้นที่กาซากลางค่ะอิสราเอลโจมตีทางอากาศเข้าใส่โรงเรียนของ ยู เอ็น อาร์ ดับเบิลยู เอ ทำให้เกิดเพลิงไหม้โรงเรียนหนึ่งแห่งในค่ายผู้ลี้ภัยนูเซรัตซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขปาเลสไตน์รายงานพบผู้เสียชีวิตสี่คนบาดเจ็บอีกหลายคนทาง ยู เอ็น อาร์ ดับเบิลยู เอ ค่ะได้ใช้โรงเรียนแห่งนี้เป็นที่พักพิงแก่ชาวปาเลสไตน์ด้านกองทัพอิสราเอลระบุว่าสังหารนักรบฮามาสไปมากกว่า สิบห้า คนในการโจมตีดังกล่าวโดยให้เหตุผลการโจมตีว่ามีวอร์รูมของกลุ่มฮามาสอยู่ภายในโรงเรียนนี้ซึ่งเป็นการโจมตีแบบเจาะจงและแม่นยำเพื่อลดการสูญเสียของพลเรือน และนอกจากนี้ทางกองกำลัง ไอ ดี เอฟ ค่ะยังมีการเปิดเผยภาพถ่ายจากอากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนแสดงเห็นถึงกลุ่มติดอาวุธยืนอยู่ใกล้กับยานพาหนะซึ่งจอดอยู่ในอาคารของ ยู เอ็น อาร์ ดับเบิลยู เอ ที่เมืองราฟาพร้อมระบุว่า สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาทหารเนี่ยไปตรวจพบนักรบของกลุ่มติดอาวุธซึ่งอยู่ใกล้กับอาคารสำนักงานของ ยู เอ็น ในพื้นที่ทางตะวันออกของเมืองราฟาซึ่งเป็นจุดที่ทหารอิสราเอลมาประจำการอยู่นานกว่าหนึ่งสัปดาห์แต่ว่าทางโฆษกของ ยู เอ็น อาร์ ดับเบิลยู เอ ออกมาตอบโต้เรื่องนี้ว่าทางหน่วยงานกำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบและจะนำข้อมูลออกมารายงานหากว่าพบข้อเท็จจริงก่อนหน้านี้อิสราเอลเคยกล่าวหาว่า ยู เอ็น อาร์ ดับเบิลยู เอ นั้นเป็นพวกเดียวกันกับกลุ่มติดอาวุธปาเลสไตน์พร้อมเรียกร้องให้สหประชาชาติยุบหน่วยงานดังกล่าวทันที ขณะที่ทางสหประชาชาติค่ะเปิดรายงานล่าสุดว่าชาวปาเลสไตน์ในเมืองราฟาอพยพทิ้งเมืองไปแล้วกว่า สี่แสนห้าหมื่น คนหลังจากที่อิสราเอลโจมตีราฟาเข้าสู่สัปดาห์ที่สองส่วนการที่อิสราเอลหวนกลับไปเปิดศึกในกาซาเหนือกับฮามาสและกลุ่มติดอาวุธปาเลสไตน์ครั้งใหม่ทำให้ประชาชนไร้ที่อาศัยแล้ว หนึ่งแสน คนขณะที่เจ้าที่สาธารณสุขในฉนวนกาซารายงานมีผู้เสียชีวิต แปดสิบสอง คนในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาซึ่งถือว่าเป็นยอดตัวเลขผู้เสียชีวิตสูงสุดในวันเดียวในรอบหลายสัปดาห์ด้วยค่ะ ส่วนถ้าไปดูบทบาทของสหรัฐต่อสงครามการสู้รบที่
Chair Aguilar, and all the members of Congress here tonight.
เกิดขึ้น ทำเนียบขาวของสหรัฐค่ะได้เปิดเผย
There is no singular Asian American, Native Hawaiian, or Pacific Islander identity.
ว่า จะ ส่งอาวุธมูลค่า หนึ่งพันล้านดอลลาร์สหรัฐไปยังอิสราเอลเพิ่มเติม
The diversity of cultures is breadth of
ท่ามกลางแรงกดดันที่สหรัฐไม่ต้องการให้อิสราเอลใช้ปฏิบัติการภาคพื้นดินบุกเข้าไปที่เมืองราฟา ซึ่งอาวุธยุทโธปกรณ์ที่จะส่งไปเพิ่มมีทั้งกระสุนรถถังมูลค่า เจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ กระสุนปืนครกมูลค่า หกสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ และยานพาหนะหุ้มเกราะทางยุทธศาสตร์ ห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยแผนการนี้ค่ะได้รับการยืนยันจากที่ปรึกษาประจำสภาคองเกรสแล้ว รอเพียงการอนุมัติจากทางสภานิติบัญญัติเท่านั้นค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการ ที เอ็น เอ็น ข่าวดึกนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ